คอยมาจนเนิ่นนาน
คุณไม่เทียบเทียมทันแล้วเลย
ชั่ว
ไป
สวัสดีค่ะครูก้อยค่ะ หรือว่านางสาววันดีลือสัตว์นะคะ เป็นครูสอนบาสโลบอยู่ที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ โซนของสเปลค่ะ กิจกรรมอันนี้นะคะจัดโดยห้างฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลนะคะ ที่สนับสนุนโครงการดีๆ ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงวัยและก็ทุกช่วงวัยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ทางห้างได้จัดให้ วันพุธนะคะ มีคาราโอเกะนะคะ ที่ตรงโซนเซ็นทรัลฝั่งสเปลนะคะ เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ ก็คือเพื่อที่กิจกรรมนี้ก็คือให้ผู้สูงอายุได้กลับมาพบปะผู้คนก็กลับมารวมกลุ่มกันนะคะ ให้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ ร้องเพลงสร้างอารมณ์ที่มีความสุขร่วมกันนะคะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็จะขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ ทุกวันพุธก็จะเป็นคาราโอเกะนะคะ 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ส่วนทุกวันพฤหัสแรกของเดือนนะคะ ช่วง 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มสอนบาสโลบนะคะ โดยหนูเองนะคะ แล้วก็ส่วน 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ จะเป็นการสอน line dance โดยครูแตงไทยค่ะ ส่วนพฤหัสที่ 2 3 4 นะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม สอนลีลาศนะคะ โดยครูป๊อปครูแปมนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านลีลาศค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ขอแนะนำให้สมัครเป็น member ของทางห้างก่อนนะคะ เพราะทุกกิจกรรมนี้ที่ทางห้างจัดเนี่ยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็แค่เพียงท่านสมัครสมาชิกเท่านั้นเองค่ะ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเชิญชวนนะคะ กิจกรรมดีๆนี้นะคะ ที่ทางห้างฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลนะคะ ได้จัดให้กับ ลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาทานอาหารนะคะ ได้มีกิจกรรมว่างสำหรับครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณลูกไปช้อปปิ้ง คุณแม่มาร้องเพลงมาออกกำลังกายกันมาพบปะเพื่อนใหม่นะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนกิจกรรมด้วยกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีพี่แก้วนะคะ ซึ่งเป็นจิตอาสา อาสาทำที่ครอบ ไม้นะคะ ไว้สำหรับร้องคาราโอเกะนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แก้วนะคะ เป็นจิตอาสาด้วยนะคะ ส่วนพี่ท่านนี้นะคะ ก็จะเป็นครูสอนลีลาศเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะอยู่ในบริเวณของจังหวัดเราหรือในเขตรังสิตของเราเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนพี่นูนี่ก็คือสมาชิกนะคะ ที่เป็นสมาชิกที่ติดตามทางห้างมาโดยตลอดทุกกิจกรรมพี่นูก็ต้องมานะคะ ก็เลยขออนุญาตเชิญชวนนะคะ กิจกรรมดีๆนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆค่ะ
ในนามของ สมาชิกคนหนึ่งในชมรมในห้างเนี้ยนะคะ ก็ ขอบคุณ ฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็แอนด์สเปลนะคะ ที่ให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมมากมาย เพราะว่า ก็จะได้ไม่เป็นอยู่บ้านก็จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ มาที่นี่ก็สนุกสนานได้เพื่อนได้ ร้องคาราโอเกะอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ